สวัสดีครับ วันนี้พาทีมงานมาไต่กิเลสอยู่ไฮอยู่นาคือเก่า นะครับอืม ก็พอได้ปนอยู่พี่น้องอยู่บ้านเฮา จักสิเฮ็ดหยังเนาะ อาเบิ้งเบิ้งพี่น้องนั่นพอได้อยู่เด้ เฮ้ย เออให้แน่อยู่ ไอ้ทางนั้นก็ยังห่มกักเลย โอ้ ย่านไตออกว่า นะครับนี่อุปกรณ์นะครับนี่นี่คืออุปกรณ์ เออ ไม้กวาด ให้อยู่หน้าคือเก่าละ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้า คนหากินกับมัน กิเลสปีนี้หลายพี่น้อง
มันหลุดเหรอ มันคอยมันบินอยู่นี่นี่
คนทั้งคนที่บินออกแล้วคน โอ้ โหดโผ ฮะ
กิริฝรั่งหัวแดง
กิเลสฝรั่ง
บักหัวแดง
เฮ้ย เบิ่งพี่น้องเขาว่ากิเลสฝรั่ง
จับอย่าง หัวแดงนี่
หัวแดง นี่ละบ้านเฮากะสิมีประมาณนี้หากินกะ พอได้กินนะครับ อยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ด อืม
มันห่อนก็ออกมา
หาจับกิเลสยามฤดูกิเลสก็จับกิเลสพี่น้องทีมงานนี่ พอฤดูต่อก็ไล่ต่อโอ้ มาทาน ทีมงานหากินหมานเขาว่า เออบรรยากาศ อยู่หน้าอืมมึงอีกเกิง นี่ละ เมื่อใดหากินมันก็ดี พอได้กินจั่ว พอได้ยาซื้อหลายพี่น้อง เศรษฐกิจบ่ดี มาทานคือเก่า เดี๋ยวดูหนูก็บ่ได้ดอกกินหนูปีนี้หนูบ่มี อืม ทางพูนต้นออกก็พอปานนั้นเนาะดีดีเนาะทางนั้นเนาะ
ดีดแล้ว
ดี <laughs> ตัวนี้ก็บ่ดีตัว <laughs> ของปลอมบ่ <laughs> โอ้ บ่แม่นหยังได้ดีดพี่น้องนี่กิหลี พอได้ ตำปนยามเช้า กิเลสครับกิเลส บ้านก็หา อยู่หากินคือเก่าละ เศรษฐกิจบ่ดี ยามฤดูต่อก็หาต่อ ฤดูกิเลสยามแล้งก็หากิเลสโอ้ ชีวิตบ้านเฮามันเป็นจังซี่อีหลีเนาะ วัฏจักรเนาะเขาเอิ้น ลองลองจุดต่อเฟืองใหม่บ่วะ
อยู่ เรดาร์เขาจับมาเลยดิ ขึ้นแดงเลยเลย ดาวเทียมเขาจับมัน แดงยืดคืนมัน
เออ
ไปลุยต่อ
บุกพี่น้องบุก
ตามอยากนอน
หาไปกวาดไป บ่มีคนถือคุเนาะบ่เป็นหยัง ไทยโสดธรรมดาละหากินตามภาษา นั่นได้เก็บได้จับนะพี่น้อง
สีดำกัน ลองดำ
น้องดำ ดอท คอม โอ้สิมาไต่ออกจังไดเว้ย คนจับเขาคุอยู่ก็ได้โอ้ เอาถ่ายไปนำ จับไปพร้อม มาพี่น้องหากิรินำกันเด้อ มันมัน ทั้งพูดก็ได้จับคักเด้อ โอ้สลาดจ้ะเนาะกีดกีดอยู่หน้าหลุมว่าซั่น โอ้มือเป็นแห้งแล้วนี่ ตัวหน่อยก็บ่เอา เวะยาก จับจับจับกิริด นี่โซนนี้ก็บ่มีกิริดดำวะ ครับพี่น้องจับจับจับ เออ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะ ว่าไปโซนเก่าไอ้เพชร โซนเก่าโซนเก่า เขาว่าเอาไปต้านพี่น้อง เพราะว่ามันมันสิออกดีนะ มันดังแห้งมันคือจังอิหยังนี่ล่ะประมาณนี้นะ อืมมื้อนี้แค่ว่าทดสอบพี่น้อง มื้อนี้ทดสอบ วันนี้ทดสอบทดสอบลองเบิ่ง อันนี้จิหลีดำพี่น้องเห็นบ่จิหลีดำ ไหนล่ะ อืม จิหลีดำ มาทางพี่เพชรทางพี่ นี่ จิหลีดำ ทางนั้นคือสิบ่มีจิหลีดำเว้ย อายุหากินพี่น้อง อืม อืมไม่กอดเฮา กอดคือสมัยหาหาตั๊กแตนแต่ก่อนพี่น้องนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อืม กิเด้อพี่น้องกิริด งานหนึ่งหาบ่ทันหมดอยู่พี่น้องนี่
จับเป็นด้านมันก็น้อยดิ
เนาะ นี่เป็นพันโตพุ่นเด้อนี่งานหนึ่ง ตั๊กแตนก็มีมีอยู่เด้อนี่ตั๊กแตนอิหยังเอิ้น เหมือนละบ่มาเฮาจับแถวนี้วะ อืมเด้ ตัวนี้
หมด มาเบิดบ้านจับเบิด
ตัวนี้ เห็นละ อืม นี่ตัวนี้ เห็นบ่ น่าตัวเลียด จุ๊บ
หัวแดงนี่บินดีเลย
เออ สายจวดเนาะ
มีพลัง
กิริฝรั่งบ่
พลังแล้วเต้นบิน ตาดีเลยตาลาย
ก็ดีได้นี่ตัวหนึง
ตาบดีกับครูบ่ทัน
อืม ตัวตาข่อยจากมั่วๆไว้ได้นี่วะ
มั่วบ่ ใช่
ตัวหนึ่งพี่น้อง ให้ล่ะ นี่ขี้เหล็กดำพี่น้อง นี่ขี้เหล็กดำ ปุ๊บ
อืม
อืมแถวนี้ยังมีกิริดำเลย มองหันบ่มีเลยมันจะเลาะส้นนะ อืม
มาบ่ทันฮอด มันก็อยู่เป็นหม่องของมันอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ไฟใส่กันเนี่ยบ่เห็นเลย
มึนเถอะวะ กิริตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายไหมพี่น้องถ่ายไหม